เจอกันอีกแล้วครับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคน พบกับซ่องไอ้ก้องซิ่งอีกแล้วเอ้านี่งมป่าไป ไปไหนได้ป่านะยกมือไหม ที่ไหนมึงว่าป่าฮะ เดี๋ยวคลิปที่สามพี่น้องเอ้ย ดูดปลาได้มีแต่ปลาซิวเบิ่งว่าก็ลืมๆลำๆอยู่ ไปมันรักกินปลาค่อยเหมือนน้อเนี่ยเนาะ ดูดแล้วมีแต่ปลาซิวนะปลาใหญ่จะไปหมดมันอยู่นี่มันบ่เนี่ย <laughs> มันอยู่ในเตานี่หมดบ่ปลาเนี่ย โอ้อยู่ในเตามันพอครัวครับ ในการ โอ้ยทานหมดแล้วเสีย ทานหมดแล้ว
งานที่เขาเนี่ยนะ
นะผมไปเลยนะ ไม่เยี่ยมยันแล้วอยู่ดอกเบื้องละ โทผู้ดีนะพริกแม่มันไหม้เด้
เออไม่ก็จะ
โอ้ย
น็อก
เอาใส่หยังไหมปีงมันมีเด็กปีงอยู่ที่แล้ว
รายการเราวะ
ในการเรือต่ำ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่านี่แหละคักแล้ว
หอมหอม
เอาไปไหน เอา ไปไหนพอข้าง งมเขากับงมเอา แผนกงม อันนี้แผนกจี้เลยแผนกจี้ อันนี้แผนกจี้ แต่งมอันนี้ เรื่องไหมในโตเพื่องนี่บ่มีบ่นี่ ตี ถ้ามึงดูแล้วมันส้นอยู่หั่น ถ้าบ่สู้ตัวเพิ่นบ่แล่นได้บ่คอเพิ่นก็ได้
ข้าวหัวข้าว
อ่ะพอได้ปน พอได้ปนอยู่ พอได้แก้วแรง พอได้แก้ว แท้เสียววะ
รายการบ่
รายการ
ของจริงบ่
พี่เข้าไปเบิ่งหน่อยว่า YouTube ก็ได้ เบิ่งแน่ พอได้
ต้องมีค่าจ้างคอยเดี๋ยวคอยเป็นนักแสดงเนี่ย
พอได้มีเลทขึ้นน้อยๆแน่เลทเบิ่ง เฮ็ดไปซั่นล่ะบ่ได้
ต้องค่าจ้างนักแสดงไหมเนี่ย
อืม เหลืองอ่ำต่ำ ในการจวดจวด
จวดพี่น้องจวดบ่
จวด
โอ้ขาดเข้ากับเกี่ยววะ
โอ้ตายเฮ็ดไรบัด โชว์สั่งรายงานด่วน
ยังไงก็บ่มาอีก
อ่ะไปละไปกินเป็กอีกก่อนไม่อย่างอันนี้มีห้องนอนนั่นก็มีมาเลย <laughs> แกนะบ๊ายบายเจอไว้คลิปต่อไป